สวัสดีครับ พบกับเรายกบ้านซิ่ง อี พี ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ตอนนี้เดินทางมาถึง อี พี ยี่สิบเอ็ด กันแล้วนะครับ งานเปลี่ยนเสานะครับ เปลี่ยนเสายกสูงนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนเสาหลังนี้นะครับ นี่ครับทั้งหลังเลยนะครับ หลังค่อนข้างใหญ่นะครับผม นี่ครับ ยกจากพื้นเก่าขึ้นไปประมาณสามศอกนะครับผม ครับผม นี่ครับเจ้าของมาปลูกผักไว้กินเองนะครับ เนี่ย ผักปลอดสารพิษนะครับผมเนี่ย ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมาดูตอนเทเสากันนะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ทำการเทเสาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ กด footing ลงไปนะครับผม เดี๋ยวมาชมการยกกันนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็ทำการยกมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับผม นี่ครับระดับเดิมมาครึ่งทางแล้วครับ เดี๋ยวชมการยกเสร็จแล้วเทเสานะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ทำการยกได้ที่แล้วนะครับผม นะครับ ขึ้นมาแล้วครับ สามศอกนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวชมการเทเสานะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ทำงานยกและเทเสาเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ ยกบ้านซิ่ง อี พี ยี่สิบเอ็ด ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ